สวัสดีครับทุกคน ตอนเป็นเด็กเนี่ย เราเฝ้ารอวันที่เราจะเติบโต อยากผ่านวัยเยาว์ที่ถูกมองว่า ยังเป็นเด็กอยู่ อยากทำอะไรก็ได้ โดยไม่ต้องถูกห้าม แต่พอโตเข้าจริงๆอะ กลับอยากย้อนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง เพราะการโตเป็นผู้ใหญ่ มันไม่ง่ายเลยจริงๆนะ สมมุติว่าถ้าวันหนึ่งเราเป็นเด็กแล้วเผลอหลับไป ตื่นขึ้นมากลายเป็นผู้ใหญ่ในทันที พอคิดดูแล้วมันก็คงจะแย่แน่ๆเลย พอไม่รู้เลยว่าจะรับมือกับปัญหาต่างๆได้ยังไง แต่ก็ยังโชคดีนะครับ ที่ชีวิตให้เราค่อยๆได้โต ให้เราได้เรียนรู้ ให้เราได้ล้ม ได้ร้องไห้ และลุกขึ้นมาใหม่อีกครั้ง ตอนนี้เราอายุ สามสิบสาม ปีแล้วนะ เลยอยากจะทบทวนเรื่องราวที่ผ่านมาเล็กน้อย สมัยเด็กปัญหาของหลายคนอาจจะเรื่องขโมยยางลบ วิ่งล้มแล้วร้องไห้ หรือรองเท้านักเรียนหายก่อนกลับบ้าน จนพ่อหรือว่าแม่เนี่ยต้องเอาลิขิตเนี่ยมาเขียนชื่อเอาไว้ แต่ของเรายังมีอีกเรื่องหนึ่งที่เราอยากจะเล่าให้ฟังเรามีน้องชายอีกสองคนครับ อายุห่างกับเราห้าปีเลย การเป็นพี่ชายเนี่ยมันทำให้เราต้องรับผิดชอบหลายอย่างมากเหมือนกันนะ แล้วตั้งแต่เด็กเนี่ย เราก็ต้องเสียสละและเป็นแบบอย่างให้น้อง ฟังดูเหมือนเป็นพี่ชายที่แสนดีใช่ไหม แต่ความจริงแล้วเราก็อยากจะวิ่งเล่น อยากจะหัวเราะ อยากจะเป็นเด็กคนหนึ่งที่ไม่ต้องมีความรับผิดชอบอะไรมากมายแต่ถึงอย่างนั้นนะครับ การมีน้องชายสองคนเนี่ย มันก็ทำให้เราเป็นเราในทุกวันนี้เหมือนกันนะ พอพ่อมักสอนเราเสมอว่า เป็นพี่ชายเนี่ยต้องเป็นตัวอย่างที่ดีของน้อง เราก็พยายามทำให้นะ และก็ยังพยายามอยู่ และก็ถึงวันนี้ก็ยังพยายามอยู่เหมือนกัน แต่น้องๆนี่ก็โตแล้วนะ เรากลับมองว่าพวกเขาต่างออกไป เพราะแต่ละคนก็มีสิ่งที่เก่ง และเข้าใจในสิ่งที่เราเองยังไม่รู้เลยเหมือนกัน พอเราเข้ามหาวิทยาลัย หลายคนอาจสนุกกับช่วงชีวิตนี้มากๆเลยใช่ไหม แต่ของเรามันไม่ง่ายเลยจริงๆ เพราะเราต้องย้ายมหาลัยถึงสามครั้ง เจอเพื่อนใหม่ครั้งแล้วครั้งเล่า พยายามปรับตัวเรียนให้ทันเพื่อน และในขณะเดียวกันก็ต้องทำงานไปด้วย สุดท้าย ช่วงเวลาที่อยู่ในช่วงมหาลัยก็ยาวนานถึงแปดปี แม้ว่ามันจะเหนื่อย แต่มันก็เป็นประสบการณ์ที่ล้ำค่าเลยนะ เราได้ทั้งเพื่อน และอาจารย์ และบทเรียนชีวิตมากมาย แต่เอาเข้าจริง ไม่แนะนำให้ใครเรียนยาวนานขนาดนี้นะ เราว่าจบตามเกณฑ์ดีกว่าเยอะทั้งหมดนี้เป็นเพียงเศษเสี้ยวของสิ่งที่เราผ่านมา ทุกวันนี้เรายังไม่ใช่คนที่ประสบความสำเร็จหรือมีทุกอย่างครบสมบูรณ์ เรายังวิ่งตามหาความฝันของตัวเองต่อไป ค่อยๆก้าวทีละนิด ค่อยๆก้าวทีละหน่อย ในตอนนี้เราเลยตั้งชื่อมันว่า เติบโต เพราะเรายังเติบโตอยู่ในวัยสามสิบสามอืมมันเหมือนกับตอนที่เราไปเล่นเซิร์ฟที่แหลมหญ้าเหมือนกันนะ แหลมหญ้าอยู่ที่จังหวัดระยอง หลายๆคนอาจจะรู้แล้วล่ะ การเล่นเซิร์ฟเนี่ยมันก็คือเราต้องพาตัวเองออกไปให้ไกลเพื่อไปจับคลื่นกลับมา แต่การออกไปเนี่ยเราก็มักจะเจอคลื่นซัดกลับเข้ามาเสมอๆบางครั้งก้าวออกไปสองก้าวโดนคลื่นซัดกลับมาสามก้าว แต่ทุกครั้งที่เราสามารถทรงตัวอยู่บนคลื่นเหล่านั้นได้ หรือหลายคนเรียกว่าจับคลื่นได้แล้วเนี่ย มันก็เหมือนการที่เราสามารถแก้ไขปัญหา หรือยืนอยู่เหนือปัญหาเหล่านั้นได้ และเรียนรู้ที่จะอยู่กับมัน ปัญหามันก็มีหลายแบบเนาะ และบางปัญหาเนี่ย การเฝ้ามองมันอย่างสงบนิ่ง ก็อาจจะเห็นทางแก้ไข หรือบางปัญหาที่เราแก้ไขไม่ได้จริงๆ สิ่งที่เราควรจะทำก็มีเพียงแค่ การปล่อยวาง Winter Blue ครับ เพราะช่วงเวลาเปลี่ยนทำให้เราเศร้า แต่เราจะก้าวข้ามผ่านมันไปด้วยกันนะครับ กับซีรีส์นี้ครับ Five Life เรื่องราวห้าเรื่องของเรา ที่อยากเราจะเล่าผ่านสถานที่ต่างๆที่เราไป และก็เหตุการณ์ที่เราเจอ เราพบกัน อี พี หน้าครับ บ๊ายบาย